สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.พัฒนาทักษะครูอาชีวศึกษาเอกชน ด้านเขียนแผนจัดการเรียนรู้ เพื่อจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพและมาตรฐานเดียวกัน นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มอบหมายให้นายประภัสรัตนอรุณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ครูอาชีวศึกษาเอกชน เรื่อง การพัฒนาทักษะการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ โดยมีนางสมฤดีฉิมมุสิก ผู้อำนวยการสำนักบริหารการอาชีวศึกษา พร้อมทั้งผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาชีวศึกษาเอกชน และบุคลากรของสอศ.เข้าร่วมการประชุมค่ะ นายประภัสรัตนอรุณ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าการจัดการเรียนรู้ถือเป็นหัวใจของการจัดการเรียนการสอน ซึ่งต้องปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเป้าหมายของการจัดการอาชีวศึกษากำหนดให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกระดับคุณวุฒิประเภทวิชาและสาขาวิชา มีคุณภาพอย่างน้อย 4 ด้าน คือด้านคุณธรรม ด้านจริยธรรม ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ได้แก่ ทักษะและความรู้ และด้านความสามารถในการประยุกต์ใช้ และความรับผิดชอบ การจัดแผนการเรียนเน้นสมรรถนะเป็นการกำหนดรายวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร ที่จะดำเนินการเรียนการสอนในแต่ละภาคเรียน เพื่อให้ผู้เรียนในสาขาวิชาเดียวกันมีสมรรถนะในแต่ละชั้นปีเป็นมาตรฐานเดียวกัน และเป็นไปตามลำดับความง่ายไปหายาก เพื่อนำไปสู่การประเมินมาตรฐานวิชาชีพ และการจัดกลุ่มรายวิชาหลัก เพื่อให้เกิดสมรรถนะในแต่ละชั้นปี จนจบหลักสูตร เอื้อต่อการบูรณาการการเรียนรู้ในรูปงาน ชิ้นงาน ผลงาน ภาระงาน โครงงาน และหรือโครงการตามเงื่อนไข การจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผล ส่งผลให้การเรียนรู้ของผู้เรียนในแต่ละภาคเรียน และแต่ละปีการศึกษามีความหมาย ผู้เรียนมองเห็นผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรม ซึ่งสามารถนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ และเก็บสะสมเป็นผลงาน เพื่อการทำงานหรือการศึกษาต่อได้เป็นอย่างดี โดยการประชุมเชิงปฏิบัติการครูอาชีวศึกษาเอกชน เรื่องการพัฒนาทักษะการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ มีการบรรยายแผนการจัดการเรียนรู้ พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติเขียนตารางวิเคราะห์หลักสูตร การเขียนแผน การจัดการหลักสูตร การเขียนแผน การสอนระบบทวิภาคี และการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ให้กับครูอาชีวศึกษาเอกชนจำนวน 100 คนค่ะ